วันนี้ที่เราต้องติดตามก็คือเรื่องของค่าเงิน นะครับวันนี้จะเป็นวันที่คุณอูเอดะเนี่ยเขาจะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วก็คงมีการแถลงข่าวเกิดขึ้นนะครับก็คงมีการแสดงท่าทีนั่นแหละ ก็ต้องติดตามนะจากที่ผ่านมาเขาก็ ห่อหมกไปกับคุณอะไรครับอิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นมาโดยตลอดนะฮะ แต่ตอนหลังจากนี้คุณอูเอดะก็อาจจะแสดงท่าทีที่เป็นตัวของตัวเองออกมามากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของทางด้านของ BOJ น่าติดตามนะครับ ถ้าเกิดเขาแสดงท่าทีว่าอยากจะเปลี่ยนนะฮะหรือมีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนค่าเงินเยนจะแข็งค่าขึ้นมาทันที ดอลลาร์ก็จะถูกกดอ่อนทันทีนะฮะต้องติดตามนะครับ ตอนนี้ bond yield ในญี่ปุ่นมันก็พุ่งกลับขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับจากตอนแรกที่คุณอูเอดะบอกว่าโอ้ยใช้นโยบายเหมือนเดิมมาแหละไม่เปลี่ยนหรอกนะตอนแรกก็เหมือนสบายใจใช่ป่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มไล่กลับขึ้นมากำลังจะอยู่ที่กรอบบนอีกแล้วที่ 0.5% ซึ่งมันเป็น yield curve control กรอบบนของ yield curve control ที่ทาง BOJ คุณคุโรดะเนี่ยเคยปรับขึ้นไปจาก 0.25 เป็น 0.5 เนี่ยมันกำลังกลับขึ้นมาอีกแล้วแปลว่าตลาดเนี่ยก็มีความกลัวนะฮะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้กรอบตรงนี้อาจจะต้องถูกทลายออกไป แล้ว bond yield ญี่ปุ่นก็ต้องพุ่งขึ้น นะครับ ถ้า bond yield ญี่ปุ่นพุ่งขึ้นค่าเงินเยนก็เตรียมแข็งค่านะครับ ก็ต้องรอติดตามดูว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม ทีนี้เนี่ยปัจจัยที่จะทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงท่าทีคืออะไรรู้ว่าก็ลองไม่เปลี่ยนดิ ด้วยไซส์เงินนะฮะในการกระตุ้นเศรษฐกิจไปทั้งหมดในรอบนี้ใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายนะครับเขารวมออกมาเป็นตัวเลขนะครับ BOJ ใช้เงินไปถึง11ล้านล้านเหรียญ11ล้านล้านเหรียญนะ ตลอด10ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะบ้าบอคอแตกนะฮะใช้เงินแบบว่ากระตุ้นอัดฉีดกันเข้ามานะครับสิ่งที่ตามมาตอนนี้ก็คือผลของอภิมหา QE ของญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้เงินเฟ้อกำลังวิ่งขึ้น ถ้าเกิดคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนโยบายคุณก็ต้องเจอกับปัญหาเงินเฟ้อรุนแรง ที่กำลังรออยู่ นะครับแล้วผมว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นมันทนไม่ไหวกับเงินเฟ้อที่รุนแรงหรอกเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเน้นเป็นพวกนักออมนักเก็บเงินกัน แล้วถ้ายิ่งเจอเงินเฟ้ออย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งหนัก นะต่อให้เงินเฟ้อสูงแค่ไหนคนญี่ปุ่นก็ไม่ใช้เงินนะครับ แต่มันจะทำให้เวลเขาลดลงไง นะครับมันก็จะวุ่นวายได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะวุ่นวายในอีท่าไหนนะแต่วุ่นวายแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจะอยู่กันไม่ได้ นะครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นเป็นสายอนุรักษ์นิยมใช่ป่ะการลงทุนการอะไรการค้าอะไรใหม่ๆมันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นเพราะเขาเน้นเก็บเงิน แต่ถ้าดอกเงินเฟ้อยังพุ่งแบบนี้หนัก นะครับ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของ งบแบงก์ของอเมริกาเราพูดผ่านไปแล้วเนี่ยเรามาดูกันที่ งบแบงก์ของบ้านเราบ้างนะครับอันนี้ก็มีการรวบรวมทำตัวเลข preview ออกมาแล้วนะครับผมก็ไปรวบรวมตัวเลขมานะฮะโดยรวมๆแล้ว ลืมบวกว่า <laughs> ลืมบวกว่าทั้งกลุ่มเป็นเท่าไหร่ นะครับ ทั้งกลุ่มเนี่ยคาดการณ์ออกมานะครับไตรมาส 1นะครับก็น่าจะมีกำไรทั้งหมด 52,720 ล้านนะครับ เติบโตเมื่อเทียบกับ ปีที่แล้วนะครับ สักครู่นะครับ เติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว 18% นะครับเติบโตเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนเนี่ยนะฮะน่าจะเยอะอยู่นะครับเพราะว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยกำไรทั้งกลุ่มเนี่ยโอ้โหน้อยมาก 30,000 กว่าล้านเองนะครับเติบโตจากไตรมาสก่อนก็ราวๆ 50-60% นะครับ ไฮไลท์ก็น่าจะเป็น K-Bank มีความคาดหวังสูงสุดนะครับว่ากำไรอาจจะออกมาที่ระดับ 12,500 ล้านนะครับถ้าทำได้จริงนี่คือเวอร์มากนะ เพราะว่าไตรมาส 4 ปีที่แล้วนี่คือบัดซบตกชักนะครับ 3,000 กว่าล้านเนื่องจากว่ามีการตั้งสำรองเยอะมากนะครับไตรมาสนี้ถ้าไม่มีการตั้งสำรองอะไรบ้าบอคอแตกอีกก็อาจจะได้เห็นกำไรเติบโตในระดับแบบโอ้โห 11% YOY แล้วก็ 290% QOQ นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมพิมพ์ตัวเลขอะไรผิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูก่อน นะขอเช็คก่อน นะฮะ นะครับถ้าตัวเลขผิดขออภัยล่วงหน้านะฮะ นะครับ นะครับ ไม่ผิดนะฮะ 3,191 นะฮะ ไตรมาส 4 ปีที่แล้ว โอเคนะครับอ่ะต่อนะ นะครับแล้วแบงก์อื่นๆอีกก็มีแบงก์ที่น่าสนใจก็มี BBL นะครับที่น่าจะมีงบออกมาที่ดี KBank KTB SCB นะครับ Tisco โอ้ Tisco ก็น่าจะออกมามีแนวโน้มดีคือดีเกือบหมดเลยอ่ะจะมีแค่ KKP กับ LHFG ที่อาจจะไม่ค่อย work แค่นั้นเองที่เหลือ ออกมาแล้วมีทรงที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มแบงก์ก็น่าจะเป็นบวกต่อตลาดได้แต่ว่าไม่ได้รายงานกันในสัปดาห์นี้นะครับแบงก์ส่วนใหญ่แล้วรายงานกันในสัปดาห์หน้านะครับตั้งแต่ช่วงวันที่18ถึงวันที่21นะครับ เราก็จะเก็บแบงก์ก็ได้นะครับถัดมาเนี่ย ตอนนี้ปัญหาในตลาดหุ้นไทยก็คือมูลค่าการซื้อขายมันบางจัดๆนะครับไม่ได้บางธรรมดา คือบางจัดๆแล้วก็บางมากเกินไปนะครับ โอ้โหวันนี้เห็นยอดวิวแล้วผม สะเทือนจิตใจมาก นะครับไม่คิดว่าทุกท่านจะลากันไปเที่ยวได้ขนาดนี้ นะครับ เราช่วยไลค์ ช่วยคอมเมนต์ด้วยผมจะไม่แตะเรื่องกัญชาผมจะไม่แตะเรื่องการเมืองละนะฮะแต่พูดไปเดี๋ยวก็แตะอีกนะครับแต่ไม่แตะละนะช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้อ่ะก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่อง volume ผมขออ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับเขาถามว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยไปสูงเพื่อกดเงินเฟ้อแล้วทำไมบอกว่าตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำ bond yield ต่ำเงินฝากไหลไปเข้า money market งงๆครับ เอาทีละเรื่องนะครับ คือเขากด ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อกดเงินเฟ้อใช่ไหมครับก็ตอนนี้เงินเฟ้อมันเริ่มปรับลดลงมาแล้วไง นะครับพอเริ่มปรับลดลงมาเนี่ยในอนาคต เขาก็ต้องมีการคงดอกเบี้ยแล้วก็ลดดอกเบี้ยใช่ป่ะเพราะนั้นพอเรารู้ว่าเขาจะทำแบบนี้ ตัว bond yield อ่ะมันก็เลยดิ่งลงมาก่อนเพื่อนเลย bond yield มันเทรดกันทุกวันไงครับตลาดมันก็เลยตอบสนองก่อนที่ bond yield มันก็เลยต่ำลงมา ทีนี้เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ย เฟดขึ้นดอกเบี้ยก็จริงนะ แต่เงินฝากในระบบเงินฝากในอเมริกามันไม่ขึ้น ดอกเงินฝากในระบบอเมริกามันต่ำมากแล้วถ้าในอนาคตเฟดยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วจะกดดอกเบี้ยลงมาอีกในอนาคตเพราะตลาดคาดไหมเงินฝากในอเมริกามันจะขึ้นยังไงอ่ะ ใช่ไหมครับมันก็ไม่จูงใจที่ทำให้คนอ่ะเอาเงินมาฝากแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าบรรดาพวกแบงก์ท้องถิ่นต้องขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเพื่อดูดเงินฝากกลับมานะครับ อ่ะแล้วก็ตอนนี้แบงก์ท้องถิ่นในอเมริกามันมีความเสี่ยงสูงเงินมันก็ออกจากแบงก์ท้องถิ่นเยอะแล้วเงินก็ไปเข้าสู่ money market นะครับอันนี้ก็อธิบายนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยครับสวัสดีครับ